ครับ FC ของลุงคนสวนทุกท่านครับผม เจอกันวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 11 ตุลาคม 2565 ครับพี่น้อง นะครับ อยู่ข้างๆเพิงหมาแหงนหลังนี้นะครับผม นะ ลุงก็มาที่สระน้ำน้อยคนยากนะครับ อันนี้นะครับผม ทุกทีก็ จะมีการวางรอบไว้นะครับผมวันนี้ก็มาดูรอบสินะถ้าทางจะได้นะครับ รอบวันนี้นะครับผม เหมือนจะได้ปลานะครับผมมาดูรอบด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีโอกาสที่จะ ได้กินปลาหรือว่าจะต้องไปซื้อปลาที่ตลาดมาแทนครับพี่น้อง ลองยกดูดีนะครับโอ้โหนี่เตรียมตะข้องอันใหญ่มาเลยเปิดฝารอไว้เลยครับพี่น้อง เป็นไงครับโอ้ดูเหมือนจะมีปลาครับโอ้โหนี่ โอ้นี่ครับนี่โอ้จะได้ปลาหรือเปล่านี่โอ้โหดิ้นใหญ่เลยครับพี่น้องนี่มีตัวหนึ่ง ขาดอากาศหายใจไปแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวเล็กตัวน้อยนะครับผมนะ วันนี้คงจะได้กินต้มยำแล้วครับพี่น้องเอ้า วันนี้ก็เป็นวันที่เรียกว่า ลมหนาวนะครับเส้นไอโซบาร์ 1014 นะครับลงมาจนถึงอ่าวไทยครับพี่น้องไล่ฝน ไปจาก ภาคกลางไปแล้วนะครับผมนะฮะ ไล่ฝนไปจากสวนพอเพียงตาซ้อนไปวัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็คงจะได้เตรียมเสื้อกันหนาวนะครับผมเพราะว่าอากาศหนาวเริ่มมานะครับผม ได้ข่าวว่าทาง ภาคอีสานเนี่ยตอนนี้ก็ 20 องศาเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าที่สิงห์บุรีนี่ก็ 22 ถึง 24 ครับพี่น้องนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอเก็บรอบตรงนี้นะครับผมแล้วก็ โอ้โหวันนี้ได้ครับผมพี่น้อง <laughs> วันนี้จะได้กินต้มยำแล้วล่ะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวจะรีบไปเก็บตะไคร้ใบมะกรูดแถวๆนี้นะครับมะนาว นะฮะเจอกันแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับพี่น้องครับ สวัสดีขอให้มีความสุขตามอัตภาพนะครับช่วงนี้นี่ก็มีน้ำเหนือที่เขาปล่อยมาจากเขื่อนเจ้าพระยานะครับอาจจะประมาณสัก 3,000 คิวต่อวินาทีนะครับผมเพราะว่าทางเหนือเขาท่วมมานานแล้วนะครับก็เห็นอกเห็นใจกันนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้นี่ก็คงระวังเฉพาะน้ำเหนือน้ำท่าอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยนี่ดูลมนะลมหนาวเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องนี่ดูนี่ดูในแนวสักทองที่ลุงปลูกไว้นะครับเป็นแนวกันลมนะครับผมนะก็ลมหนาวมาแล้วก็เตรียมเสื้อกันหนาวครับผมใครที่มีทรงผมอันสวยงามนะฮะหล่อเหลาต้องเตรียมหวีนะฮะพกหวีนะครับช่วงนี้นะฮะเอาละครับผมอ่ะนี่น่าจะเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ลุงก็ไม่รู้จักปลานะครับน่าจะเป็นปลากระบอกนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวลุงจะเตรียมไปทำอาหารแล้วละครับอ่ะแค่นี้ก่อนครับผมหาอยู่หากินตามภาษานะครับผมกสิกรรมตามศาสตร์พระราชาครับพี่น้องนะบ๊ายบาย happy ทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ นี่ยังเหลืออีกเยอะเลยเนี่ย <laughs> ที่เอาปลามาปล่อยไว้ เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย